Huawei เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดตัวระบบใหม่จริง Huawei ทำมานานแล้วล่ะเรื่องของไอ้ Smart Driving System เนี่ยนะครับถ้าใครไป Huawei ที่จีนตอนนี้นะครับต้องบอกว่าร้านเนี่ยยกระดับหมดตกแต่งสวยหรู Huawei ที่จีนเนี่ยมี 2 แบบแบบใหญ่กับแบบเล็กเวอร์ชั่นใหญ่เนี่ยจะมีการจอดรถไว้ด้านในเสมอคือพูดง่ายๆร้านใหญ่จะมีรถจอดนะฮะรถ EV ที่มีระบบ Smart Driving System ของ Huawei อยู่ด้านในแล้วก็ร้านเล็กเนี่ยจะไม่มี Huawei เนี่ยทำระบบ Smart Driving มาสักพักแล้วนะฮะแต่วันนี้มีการเปิดตัวนะฤกษ์ดีงามยีเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ตั้งชื่อแบรนด์ใหม่ว่าเฉียนคุนเฉียนคุนเนี่ยก็จะเป็นไอตัว Intelligent Driving นะ Assistance นั่นเองนะฮะมันก็จะมีการ display อยู่ตามกระจกหรือช่วยขับบอกซ้ายบอกขวาเตือนรถอับสัญญาณอะไรเงี้ยนะครับถ้าลองไปเล่นเล่นดูเดี๋ยวก็มีการเชื่อมต่อกับมีการยิงไอตัวอัลตราโซนิกออกไปด้านหน้าเพื่อจะดูวิวด้านหน้าแล้วก็สะท้อนกลับมาเพื่อจะบ่งบอกข้างหน้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นระบบใหม่เฉียนคุนเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า Huawei มาในทิศทางนี้จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะฮะ